ผมวีรวงศ์คงวณิชกิจเจริญนะครับผมก็ผมก็ ทำที่บริษัทศรีนครชัยอินเตอร์เทรดดิ้งจำกัดเนี่ย มาประมาณสัก ยี่สิบ ปีละนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยคุณพ่อคุณแม่ นะครับซึ่งเป็นปีที่เราครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี นะครับปีนี้เป็นปีที่เรา มีฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีก็เลย จัดกิจกรรมแล้วก็ ออกสื่อนิดนึงในการที่เราจะ โชว์ว่าเราไปถึงจุดไหนแล้วแล้วเราปรับตัวจากธุรกิจ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน ทันโลกในแง่ของ เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำ fulfillment ที่ รวดเร็วแล้วก็มีจำนวนบิลที่มากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ย เราค้าส่งอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่เยอะขนาดนั้นแต่ทุกวันนี้เราเปลี่ยน แทบจะ เป็นบริษัทที่แตกต่างจากคำว่าศรีนครชัยไปเลยนะครับเราก็เลยออกเอ่อการ โปรโมตตัวเราตัวตนใหม่ของเราซึ่งเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับที่เรียกง่ายๆว่า ski ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนี่ยแหละครับ เพื่อจะเป็นเว็บออนไลน์เกี่ยวกับเครื่องมือช่างแล้วก็ซ่อมบำรุงอันดับหนึ่ง ให้ได้ครับผม เรามีประสบการณ์ว่าแบรนด์เครื่องมือช่างที่ออก เอ่อกับทางงานสถาปนิกนะครับค่อนข้างตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับคนที่มาเดินในงานเนี่ย สนใจนะครับซึ่งเราอยู่ในวงการเครื่องมือเราก็พอเห็นภาพว่า งานนี้เป็นงานที่ตรงประเด็นเกี่ยวกับ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นช่างประเภทไหนก็ตามไม่ใช่แค่สถาปนิกเท่านั้นซึ่งเป็นงานที่ เราออกงานบ่อยเหมือนกันนะครับมีหลายๆงานที่เราไปออกแต่ เราค่อนข้างรู้สึกมั่นใจกับงานนี้ในการที่เราจะสื่อสารกับกลุ่มผู้ใช้เครื่องมือมากที่สุดครับผม ส่วนเรื่องเอ่อเราเคยออกแล้วแหละกับงานสถาปนิกหลายๆ ครั้งนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราเอ่อจะ มีการนำบูธเราเนี่ยไปจอยกับการประกวดของ Thematic ของกลุ่มของทางสถาปนิกก็มีการพูดคุยกันมาว่า จะจะทำให้บูธน่าสนใจมากขึ้นนะครับซึ่งตัวเราก็ไม่ได้อยากจะขายของเฉยๆอยู่แล้วแล้วอยากจะทำให้ เว็บไซต์เนี่ยซึ่ง เปิดตัว ครั้งแรกจริงๆเรา test ตัวเว็บไซต์มาเป็นปีละนะครับแต่การเปิดตัวเว็บไซต์ เราหาอยู่ว่าที่ไหนที่จะเหมาะสำหรับการเปิดตัวเว็บไซต์นี้มากที่สุด แล้วเราก็ตกลงว่าที่งานสถาปนิกเนี่ยนะครับน่าจะ ตอบโจทย์ของเรามากที่สุดในการที่จะ ทำให้เว็บเนี่ย เป็นที่รู้จักได้และแน่นอนงานนี้ จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ธุรกิจ ออนไลน์ของเราได้ เพราะธุรกิจออนไลน์ต้องเริ่มต้นจากความน่าเชื่อถือละปัจจุบันนี้ไม่งั้น มันจะมี เว็บไซต์หลอกลวงเยอะมากแล้วก็การสั่งของของปลอมเยอะมากอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็แม้แต่ลิงก์ลิงก์ปลอมเว็บปลอม phishing หรือว่า scam อะไรที่มันอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย เราไม่อยากให้ ผู้ ซื้อ นะฮะหรือคนที่ค้นหาของเนี่ยไปเสี่ยงกับเว็บที่ไม่มีมาตรฐานหรือสินค้าที่ ปลอมบ้างหรือไม่มีการ service ดูแลและประกันต่างๆซึ่งเราอยากจะบอกเรื่องนี้ออกไปควบคู่กับการที่ประกวด ไอตัว Thematic Pavilion นี้ด้วยนะครับเพื่อให้โอเคมันมีความน่าสนใจดึงดูดสายตาให้ได้มากที่สุดแล้วก็หวังว่าทาง ผู้ เยี่ยมชมงานสถาปนิกจะได้ประสบการณ์ที่ประทับใจกลับไปกับการมามามาสัมผัสบูธของเราครับ บอกว่าเราเปิดตัวเว็บไซต์ ski dot co dot th เนี่ยนะครับแน่นอนว่า เรามีความมุ่งมั่นให้ เป็นเว็บหลักเลยในการที่คนที่จะคิดถึงคำว่า tools และ maintenance เข้ามาหาเรานะครับอยากให้องค์กรทั้งหมดในประเทศนี้รู้จักเราอยากให้ผู้ ที่ค้นหาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยรู้จักเราตัวเราเป็น ผู้นำเข้าสำหรับแบรนด์ขนาดใหญ่ของโลก แทบทุก มุมเลยนะครับในแง่ของเครื่องมือช่างนะครับอันเนี้ย ตัวเราอ่ะคาดว่าอนาคตเราสามารถสร้าง มินิโชว์ของ Tool จากจากทั่วทุกมุมโลกได้ด้วยไม่ว่าคนเราอาจจะต้องไปดู Tools Company ที่ออกบูธจากที่ Canton Fair หรือไปที่เยอรมันหรือไปฝั่ง ยุโรปอเมริกาหรืออะไรก็ตามเนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเราอยากจะ สร้าง โซนของ ski dot co dot th เนี่ย ให้เป็นที่รู้จัก ว่าเป็นตัวจริงเรื่องเครื่องมือนะครับเป็นตัวจริงที่ เข้าถึงเครื่องมือต่างๆและเป็นเครื่องมือระดับ โลกนะฮะเป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ คนใน โลกใบนี้หลายๆทวีปเนี่ยพึ่งพาการใช้ของแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือดีๆกลุ่มนี้อยู่ก็อยากให้คนไทยได้มีโอกาสได้รู้จักแบรนด์ดังของโลกมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะเป็นสื่อกลางในการที่ ทำให้เว็บเนี้ย เป็น shortcut ให้สำหรับการที่จะ จัดซื้อจัดหาเครื่องมือด้วยนะครับเราอยากเจอองค์กรทั้งหมดในประเทศที่เป็นมหาชน ที่เป็นนิติบุคคลที่เป็น corporate ที่ จัดซื้อจัดหาเครื่องมืออยู่แล้วเนี่ยอยากให้รู้จักว่า layer ของตัวเว็บ SKI เนี่ยสามารถมี credit term แล้วก็มีการเสนอราคาแล้วก็ทำให้การจัดซื้อจัดหาของ องค์กรต่างๆในเรื่องแง่ของเครื่องมือและ maintenance เนี่ย tools และ maintenance เนี่ย ราบรื่นและ ประหยัดมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นแน่นอนว่าจุดแข็งของเราหนึ่งในนั้นก็คือ service ด้วยนะครับทำให้การที่เรา อยากเจอ ผู้ที่หาเครื่องไม้เครื่องมือจริงๆ ทั้งประเทศเนี้ยให้รู้จักเราเนี่ยจริงๆเรา เนื่องด้วยเรามีความพร้อมทางด้านเว็บไซต์ทางด้านปีนี้เราจะมีการพิมพ์แคตตาล็อกแจกซึ่ง ตัวแคตตาล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นสินค้า relate กัน กับตัวเว็บไซต์ด้วยทำให้การเปิดแคตตาล็อก ที่เป็นการจัดซื้อจัดหาเนี่ยมันก็จะทำให้รวดเร็วสำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบจับต้องตัว หนังสือแคตตาล็อกในการจัดซื้อนะครับแน่นอนคนกลุ่มหนึ่งก็ชอบใช้แค่ออนไลน์ในการจัดซื้อ แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีทุกอย่างแล้วก็มีการจัดส่งที่รวดเร็วนะครับราคาที่ดี service ที่ดีทำให้เราหวังว่าเว็บ SKI เนี่ย จะ ยึดคำว่า tools ได้นะครับคำว่าจัดซื้อจัดหาเครื่องมือช่างและซ่อมบำรุงได้ ในในในการที่เราเปิดตัวสาธารณชนครั้งนี้แล้วเราก็คาดหวังกับการต่อยอด ไปถึงการทำ retail business ที่เป็น SKI Superstore หรือว่า SKI Retail ในอนาคตด้วยครับซึ่งจะเป็นร้านสำหรับ ผู้ชื่นชอบเครื่องมือผู้ที่มีความรักความหลงในเครื่องมือช่าง และ จะมีแบรนด์ดีๆแบรนด์ที่ มีคุณภาพแล้วก็ราคาดีอยู่ในนั้นมากมายจากทั่วทุกมุมโลกครับนั่นจะเป็นการต่อยอดภาพใหญ่ของการฉลอง ห้าสิบ ปีศรีนครชัยและ ski dot co dot th ในปีนี้นะครับเราจึงลงทุนในการที่เราจะออกสู่สาธารณชน ในเรื่องว่ามั่นใจได้เลยนะว่าเว็บ SKI เนี่ยจะ ตอบโจทย์ในเรื่องเครื่องมือช่างให้คุณได้ครับผม ก็แน่นอนครับแบรนด์ มีเป้าหมายในการที่จะมอบคอนเทนต์ที่ดีให้กับประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องปลอดภัยนะครับแล้วก็แน่นอนหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องมือเนี่ย แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยจะต้องมี การ ศึกษาหาความรู้แน่นอนคนสมัยนี้ รู้ดีกว่าคนขายด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าคนเราที่มีความรักในเครื่องมือสมมุติทำงานไม้เขาก็จะรักในเครื่องมืองานไม้ของเขาและเขาก็จะสรรหาของที่ดีมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆส่วนของบทความนั้นจึงมีคุณค่าให้แบรนด์ทุกแบรนด์จากทั่วโลกเนี่ยสามารถนำ คอนเทนต์ที่มีคุณคุณภาพแล้วก็ที่เป็นสายตรงจากแบรนด์ ขึ้นมา นำเสนอบนเว็บไซต์ได้ฟรีทำให้คนที่แบบติดตามว่าอู้มีงานไม้อะไรออกมาใหม่มีเครื่องมือไร้สายอะไรออกมาใหม่มีสินค้าอะไรที่เขาใช้กันแล้วแก้ปัญหาได้ดีขึ้นในปัจจุบันนี้บทความเนี้ยเป็นบทความที่ออกมาจากสายตรงของทางแบรนด์บทความที่ออกมาจาก แนะนำผู้ใช้แล้วก็ทำให้เราใกล้ชิดกับ ตัว user ที่เป็นคนรักเครื่องมือต่างๆแล้วก็องค์กรต่างๆที่ สนอกสนใจในการที่จะทำให้งานจัดซื้อเนี่ยมันง่ายขึ้นเนี่ย เขาก็อยากจะรู้บางทีเขาอยากรู้ว่าเขาสามารถทำใบเสนอราคาในเว็บนี้ได้ด้วยหรอซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเขาสามารถเข้ามาทำใบเสนอราคาในเว็บนี้ ได้เองเลยซึ่งเราอะ ทำสิ่งนี้ไว้ในบทความให้เขาไปอ่านด้วยเพราะฉะนั้นต่อก่อนหน้านี้ปัญหาของเรื่องการเสนอราคาคืออาจจะ ส่งอีเมลไป หรือแฟกซ์ไปตามร้านต่างๆแล้วก็ อาจจะต้องรอ ให้ทางร้านค้าต่างๆเนี่ยกรอกราคากลับมาบางทีใช้เวลาสามวันห้าวันยังไม่กลับมาเลย เพราะฉะนั้น แผนกจัดซื้อของขององค์กรต่างๆหรือว่าคนต่างๆที่กำลังหาเครื่องมือเนี่ยไม่ทันใจไม่ทันใช้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเว็บเนี่ยมีระบบที่สามารถทำใบเสนอราคาให้ตัวเองได้ นั่นก็เป็นหนึ่งในข้อหนึ่งที่บทความนั้นจะมีคุณค่าในการโชว์ฟังก์ชันและเล่าฟังก์ชันต่างๆของเว็บไซต์เราซึ่งเว็บไซต์อ่ะเรามีถึงสาม layer สามสีถ้าเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า SKI นะมีสามสี มีสีน้ำเงินซึ่งเราพูดคุยกับ end user เราขาย end user เป็นชิ้นต่อชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเราก็เป้าหมายให้เว็บ SKI และก็ retail เนี่ยมันเกิดขึ้นในแง่ของสีน้ำเงิน เราแบ่งสีง่ายๆอีกสีหนึ่งก็คือสีชมพู ถ้าเข้าไปในโซนของเว็บ SKI สีชมพูเนี่ยซึ่งเราก็ จะ ได้รับการดูแลจากอีกทีมงานหนึ่งเลยซึ่งเป็นทีมงานของนิติบุคคล corporate ซึ่งเขาอ่ะจะสามารถทำใบเสนอราคา หรือการซื้อการบริการในรูปแบบของนิติบุคคลได้ดีและก็เชี่ยวชาญ นี่คือเป็น กลุ่มพิเศษที่เราพิมพ์แคตตาล็อกให้ด้วยนะครับทำให้การจัดซื้อจัดหาจากแคตตาล็อกเนี่ยถ้าลงทะเบียนเราจะได้ แคตตาล็อกแจกทุกปีไปด้วย ในแง่ของการดูแลสีชมพูสกี กลุ่มเป็นนิติบุคคลเนี่ยเรามีกระทั่ง credit term ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเป็น บี ทู บี นะสีน้ำเงินเมื่อกี้เราเล่านะมันเป็น บี ทู ซี นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ดูแลแบบ บี ทู ซี แต่สีชมพูก้าวเข้ามาสู่การดูแลแบบ บี ทู บี เลยครับ เรามี credit term แล้วเรามีส่วนลด ขององค์กรให้ต่างๆนานานั่นคือ เป้าหมายหนึ่งที่เราทำ เว็บไซต์นี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นฟังก์ชันพิเศษ เราเป็นเว็บเดียวไม่ได้เปลี่ยน ยู อาร์ แอล เป็น ski dot co dot th เว็บเดียวเลยดูแลได้ทั้ง บี ทู บี และ บี ทู ซี ครับ ซึ่งถ้าเกิดสนใจจะเข้ามาอยู่ในสกี บี ทู บี แล้วมี credit term มีการดูแลลูกค้าสมาชิกเนี่ยก็เจอกันที่งาน แล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษมากมายเลยครับสำหรับ First Order ด้วยนะครับคนที่มารู้จักเราครั้งแรกเนี่ยส่วนลดสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทั้งทั้งฝั่ง สีน้ำเงินและสีชมพูเลยนะครับแล้วก็ layer สุดท้ายที่เป็นสกีสีส้มนะครับอย่างที่บอกสกีมีสาม layer สามสี ก็ยังคงเป็น ยู อาร์ แอล เดิมส่วนสกีสีส้มนี้เราดูแล dealer หรือผู้ขายผู้ซื้อไปขายต่อซึ่งสามารถเป็นใครก็ได้เป็นเจ้าของร้านฮาร์ดแวร์ก็ได้หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่มีร้านค้าจริงๆก็ได้แต่เขาทำธุรกิจ ไลฟ์สดหรือว่าทำธุรกิจออนไลน์บน Marketplace สามารถซื้อของเราแล้วมี credit term แล้วมีการดูแลแบบ บี ทู บี แล้วมีราคาพิเศษ ส่งขายได้ทั่วประเทศเช่นกันครับนั่นคือ ภาพละที่เห็นว่าสกีนั้น ดูแลทั้ง บี ทู บี บี ทู ซี แล้วก็ สามารถดูแล dealer ได้ด้วยระบบเว็บไซต์นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเปิดตัวในรอบนี้จริงๆว่าระบบเว็บไซต์ของเรามีความพร้อมแบบนั้นนะครับผมแล้วก็เป็น ยู อาร์ แอล เดียวด้วยที่มีความพร้อมในสามฟังก์ชันนะครับซึ่งไม่ต้องจดจำยากเลยง่ายๆเลย ski dot co dot th เนี่ย จะเป็นตัวจบเรื่องเครื่องมือช่างนะครับและซ่อมบำรุง ซึ่งเป็นร้านฮาร์ดแวร์เนี่ยแหละเพราะเราอยู่มาห้าสิบปีนี่คือธุรกิจหลักแรกเริ่มของเรานะครับสกีสีส้มจริงๆแล้วเป็นธุรกิจหลักแรกเริ่มของเราแต่ว่าทุกวันนี้ฟังก์ชันที่เราอยากจะบอกโลก บอกประเทศนี้ว่าเรามีสีน้ำเงินและสีชมพูดูแล บี ทู ซี และ บี ทู บี นิติบุคคลแล้วนะ เราอยากรู้จักท่านมากๆเลยนะฮะถ้าท่านเป็นนิติบุคคลที่มีกว่า สองถึงสาม แสนรายในประเทศไทยเนี่ย ท่านต้องรู้จักเรานะ แล้วท่านจะมีการจัดซื้อจัดหาเครื่องมือช่างที่ ยกระดับขึ้นมามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็การการดูแลที่ ประทับใจมากขึ้นนะครับ จากทีมงานที่เรามีคุณภาพกว่าร้อยท่าน ปัจจุบันนี้แล้วก็มี call center ขนาดใหญ่ประมาณ ห้าสิบ ท่าน ที่ดูแลทีมโทรเข้ามาได้ แล้วก็ตอบอีเมลได้ แล้วก็ตอบ ไลน์ เอ่อ Official ของเราได้ครับผม
ครับผม
เราอยากจะเป็นผู้เล่นที่เป็นแพลตฟอร์มคนไทย ตัว SKI นั้นเป็นแพลตฟอร์มจริงๆ ที่ ต้องเรียกว่าอยากเสนอตัวรับใช้คนที่หาเครื่องมือช่าง และคนที่รักเครื่องมือช่าง และคนและองค์กรต่างๆ ที่ค้นหาเครื่องมือช่าง นะครับ ตัวเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม ที่ welcome ผู้ขายด้วย เพราะฉะนั้นเรา welcome แบรนด์ใหม่เสมอที่จะเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์เรา โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ค่าแพลตฟอร์ม ค่า seller ในราคาที่แบบ สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ พูดกันตรงๆว่าทุกคนมุ่งสู่ commission free หรือแพลตฟอร์มฟรี seller free เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ย ก็มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าต่ำมากๆ เราเริ่มที่ สองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับทุก player ที่อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เริ่มต้นที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเรานั้น จึง หวังว่าตัวเราจะเป็นที่ รู้จักแล้วก็เป็น ช่องทางเป็น เป็น option ละกันนะครับหนึ่งใน option หลักสำหรับคำว่าจัดซื้อจัดหาเครื่องมือช่าง ที่ ต้อง ต้องโฟกัสเลยนะว่าเราอยู่ในสายนี้ และเราแตกต่างจากผู้เล่นอื่นๆ ที่เน้นทำให้บ้านสวย ผู้เล่นอื่นๆ ที่เน้นขาย building material ผู้เล่นอื่นๆ ที่เน้นวัสดุ แต่เรา คือเครื่องมือและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์จริงๆ เพราะนั้นความเข้าใจผิดหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า SKI ทำ scope แค่ไหน SKI นี่อยู่ตรงนี้จริงๆ ในเรื่อง Tool และ Maintenance นะครับ เครื่องมือช่างและการซ่อมบำรุงและฮาร์ดแวร์ เราไม่ขายของที่ เป็น building material ขนาดนั้นนะครับ เราไม่ได้ขายอิฐหินปูนทราย เพราะฉะนั้น เราจะเป็นเราอยากเสนอตัวเป็นผู้เล่นในแง่ของคำว่าเครื่องมือช่างจริงๆ และครบครัน และเป็นผู้เล่นที่รวมเครื่องมือช่างไว้ให้ได้มากที่สุดจริงๆ แล้วก็ อยากให้เป็น เป้าหมายของคนรักเครื่องมือ ในการที่ว่าอนาคต คนรักเครื่องมือสามารถ ใช้เว็บไซต์นี้ได้นะ ในการที่จะ ซื้อแล้วก็จัดหาหรือว่าเข้าไปหาความรู้ก็ตามในเรื่องของบทความแล้วก็เหมือนเป็นประตูสู่โลกเครื่องมือให้ทุกทวีปเลย partner ของเรา ภูมิใจเสนอมากว่าทุกคนนั้นเป็น partner ระดับ ไซส์ใหญ่มากๆของทุกทวีป ทุก partner ของเราเนี่ยหนึ่งวันจะสามารถส่งได้ประมาณหนึ่งร้อยตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ แปลว่าห้า partner หรือหก partner หลักของเราอ่ะวันหนึ่งส่งเกือบพัน คอนเทนเนอร์ นั่นคือวันละ พันคอนเทนเนอร์เขาขายที่ไหนเขาขายที่ อเมริกา ยุโรปอเมซอน ห้างห้างยุโรปทั้งหมด ห้างลาตินอเมริกาทั้งหมด เอเชียทั้งหมด domestic ภายในประเทศจีนทั้งหมดแล้วก็ developing country ทั้งหมด กลุ่ม partner ของเราเนี่ยมีพลังระดับวันละ หนึ่งพัน ตู้คอนเทนเนอร์ แง่ในแง่ของ เครื่องมือล้วนๆนะครับในแง่ของเครื่องมือช่างล้วนๆแล้วมันมีความหลากหลายจริงๆที่เรากำลังจะอยากนำเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วก็ให้คนไทยได้สัมผัสกับของผู้ดีมีราคาเหมาะสมและมีคุณภาพที่ถูกต้องแล้วก็แบรนด์ดังระดับโลกที่จะผ่านวิ่งผ่านช่องทางของ ski dot co dot th เนี่ย มีมากขึ้น ระดับทวีคูณในในภายในสามปีนี้แน่นอนครับ อยากให้ติดตามทาง ski dot co dot th ไว้แล้วก็รอเจอกันใน Retail Superstore ski dot co dot th ภายในปีนี้ครับ
ได้ครับผม
นะครับแล้วก็อยากจะเจอคนรักเครื่องมือช่างนะครับยังไงก็ เชียร์ด้วยนะครับ